ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อ ทุกท่านนะคะพลัง FC ของคุณนกนะคะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและ สัญญานะคะว่า จะฟัง โฆษณาให้คุณนกด้วยค่ะเพราะว่าช่อง Kanlayapha Madam ตอนนี้ มีโฆษณาเข้าแล้วนะคะ เมื่อมีโฆษณานะคะ ก็อย่าเลื่อนผ่านนะคะช่วย กดฟังโฆษณาด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการช่วยนะคะช่วย ช่อง Kanlayapha Madam ให้เติบโต ต่อไปเรื่อยๆนะคะช่วยให้ช่อง Kanlayapha Madam นะคะ อยู่คู่กับทุกท่านนะคะอยู่คู่กับสาธารณชนนะคะ เพื่อได้พูดคุยกันเนาะในสิ่งต่างๆนั้นในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะภายในประเทศไทยหรือว่า เกิดขึ้น รอบโลกนะคะ คุณนกก็จะนำเสนอ ในสิ่งที่ ดีๆนะคะ ให้กับพลัง FC ของช่อง Kanlayapha Madam ที่ติดตามอยู่นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ เข้ามา รับฟังนะคะ คุณนกได้พูดเรื่องราวต่างๆจนจบคลิปนะคะสำหรับในวันนี้นะคะคุณนกก็จะขอติดตามสถานการณ์แล้วก็ เกี่ยวกับเมืองไทยของเรานะคะซึ่งเป็นกระแสโด่งดัง กระแส ใหญ่โตเลยนะที่ พวกเราปวงชนชาวไทยนั้นก็ ยอมรับไม่ได้นะคะ เกี่ยวกับนักร้องดังท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นกระแสโด่งดังมากนะคะแล้วก็เป็นนักร้องที่พวกเราชาวไทยนะคะให้ความรักให้ความนับถือนะคะ ในเสียงเพลงของเขานะคะซึ่ง นักร้องท่านนี้นะคะก็มีตำแหน่งอันสูงนะคะ เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติอย่างมากมายเลยนะคะเป็นตำแหน่งที่นักร้องหลายๆท่านก็ ต้องการอยากจะได้แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ได้นะคะแต่นักร้องผู้นี้ ก็สามารถได้ครองตำแหน่งได้รับตำแหน่งนี้นะคะซึ่งเป็นเกียรติเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติสูงสุดของ วงการเพลงของเมืองไทยเลยนะคะ แต่แล้ว ความรู้สึกดีๆนะคะที่ พวกเราชาวไทยมี ให้ต่อนักร้อง ท่านนี้นะคะมันก็ เริ่มที่จะมัน ลดลงนะครับด้วย ที่นักร้องท่านนี้นะคะ มัน เข้าข่ายนะคะตามที่คุณติดตามข่าวเนาะ เขาเข้าไป เกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวข้องกับ การที่ไป พาดพิงต่อ สิ่งที่มัน สูงนะคะ สูงที่เป็นสิ่งที่พลเมืองชาวไทยนะคะ ให้การเคารพรักและนับถือนะคะเป็น สิ่ง จุดศูนย์รวมพวกเราชาวไทยใช่ไหมคะ พอดีนักร้องท่านนี้นะคะก็ เข้าข่ายที่จะไป ส่งออกไปทางสาธารณชนนะคะ ใช้ข้อความและใช้ คำพูดนะคะค่อนข้างที่จะ ไม่เหมาะสมนะคะเป็นกระทบ กระเทือนนะคะถึง ระดับ เบื้องสูงนะคะที่พวกเราชาวไทยเคารพนับถือใช่ไหมคะ อันนี้คุณนกได้ กล้าพูดอย่างเต็มปากนะคะเพราะว่ามีช่อง YouTube หลายๆช่องแล้วก็ ข่าวทางช่องทีวีเขาก็ตีข่าวออกมานะคะ อย่างโจ่งแจ้งเลยนะคะว่า นักร้องท่านนี้ อาจจะมี พฤติกรรมเข้าข่ายที่ไป ล่วงล้ำนะคะ ต่อ เบื้องสูงนะคะซึ่งเป็น จุดศูนย์รวมที่คนไทยเราเคารพนับถือนะคะ ก็เลยมีหลายหน่วยงานนะคะ ออกมานะคะต่อต้านนะคะ แล้วก็ยื่นการประท้วงนะคะให้หน่วยงาน แล้วก็รวมทั้งพวกเราชาวไทยนะพลเมืองชาวไทยก็ ออกมาต่อต้านแล้วก็ตุ้นให้หน่วยงานต่างๆนะคะ เริ่มนะคะ หยุด การกระทำนะคะของนักร้องท่านนี้นะคะ ก็มีหลายหน่วยงานแล้วหน่วยงานรัฐหน่วยงานภาคเอกชนรวมทั้ง พลเมืองนะคะ ชาวไทยนะคะซึ่งหน่วยงานแรกนะคะที่คุณนกจะพูดถึงนะคะ ที่เขา ออกมาปกป้องสถาบันนะคะนั่นก็คือกลุ่มประชา พรรคพิทักษ์สถาบันนะคะแจ้งความดำเนินคดีนะคะถึง3คดีนะคะ ต่อนักร้องดังท่านนี้นะคะก็คือม.112 ม.114 แล้วก็ม.116 นะคะ ได้แจ้งความนะคะดำเนินคดีนะคะ กับ นักร้องนะคะตำนานเพื่อชีวิตนะคะซึ่งเราต้องยอมรับนะคะเป็นนักร้องดังที่พวกเราชาวไทยนะต่างให้ความรักนะคะ ให้ความรักให้ความ ชื่นชมในผลงานเพลงของเขานะคะเพราะว่าเขาเป็นนักร้องที่ แต่งเพลงเพื่อชีวิตได้ ไพเราะได้เสนาะได้ กินใจพวกเราใช่ไหมคะแล้วก็ เยาวชนตั้งแต่วัยรุ่นวัยกลางคนวัยสูงอายุนะจะรู้จักหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็ สิ่งเหล่านั้นนะคะก็ได้บั่นทอนความรู้สึกของคนไทยนะคะ ความรู้สึกดีๆนั้นก็ถดถอยออกมานะคะ จนเป็น ข่าวนะเป็นกระแสที่โด่งดังณปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งนะคะที่เข้ามา ยื่นนะคะ นั่นก็คือหน่วยงานของโอมปกสนะคะเข้าแจ้งความม.112 นะคะม.114 แล้วก็ม.116 ต่อนักร้องดังท่านนี้นะคะ เนาะ ก็ หลายๆหน่วยงานก็ยอมรับไม่ได้นะไม่ใช่เฉพาะแต่พลเมือง ชาวไทยนะคะเพราะว่า เหตุการณ์เหล่านี้นะคะมันนักร้องท่านนี้ไม่ใช่เป็น ครั้งแรกนะคะที่เขา ที่เข้าข่ายนะ ก้าวไกลนะคะ เกี่ยวกับ จุดสูงสุดที่พวกเราชาวไทยเคารพนับถือนะคะ มันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะเพราะว่า มันหลายๆครั้งแล้วนะแต่ว่า พลเมืองชาวไทยนะคะแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็ พยายามที่จะมองข้ามมองผ่านเลือนไปใช่ไหมคะเพราะการที่ พวกเราชาวไทยนะคะเป็นผู้ที่มี น้ำใจอบอ้อมอารีนะคะเป็นคนที่ จิตใต้สำนึกของเรานั้นเป็นคนที่อบอ้อมอารีนะคะสิ่งไหนที่ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยนะคะ แต่ครั้งนี้มันนับว่ามันสุดแล้วนะสุดที่จะกั้นสุดที่ คนไทยนะคะที่จะอดทนนะคะเพราะว่า นักร้องท่านนี้ไม่ใช่ เป็นการกระทำนี่ครั้งแรก มัน หลายครั้งหลายคราวแล้วนะพฤติกรรมก็คือ เคย ด่าทอผู้ว่าราชการจังหวัดมาแล้วนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็ใช้วาจาที่ค่อนข้างที่จะ รุนแรงแล้วก็ใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างที่จะหยาบคายนะคะ แล้วก็ไป พาดพิงถึงเบื้องสูงนะคะซึ่ง เป็นสิ่งที่ พวกเราชาวไทยนะ 90% นะคะที่ยังจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ก็เลยต้อง ไม่คือ เมื่อมันมีขีดจำกัดใช่ไหมคนเรามีความอดทนใช่ไหมคะ เมื่อ คุณทำในสิ่งที่ผิดพลาดหลายๆครั้ง เราให้อภัยคุณแล้วใช่ไหมคะแต่คุณก็ยังทำผิดอีกนะคะเหมือนกับคุณ เหลิงหรือย่ามใจอะไรเงี้ย คุณไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ของ เมืองไทยไม่กฎหมาย คนในประเทศเดียวกันนะคะที่เขา มีความรักคุณนะให้เกียรติคุณนะคะ เมื่อคุณไม่ยุติพฤติกรรมการกระทำแบบนี้นะคะ คนไทยก็ต่างลุกฮือนะคะตามข้างต้นที่คุณนกบอกแล้วนะว่ามี2หน่วยงานแล้วนะคะนั่นก็คือหน่วยงานกลุ่มประชาพักพิทักษ์สถาบัน แล้วก็โอมปกสนะคะซึ่งได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะซึ่งเป็นการแจ้งความ ถึง3คดีเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะกลุ่มนี้ก็คือ เป็นกลุ่มใหญ่นะนั่นก็คือกลุ่ม ประชาชนพวกเราเนี่ยค่ะหรือเรียกอีกอย่างก็กลุ่มปกป้องสถาบันนะคะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ได้ทำการ ยื่นหนังสือยื่นปลดนะคะนักร้อง ดัง ออกจากการเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะเพราะว่า ทนต่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่ไหวนะคะอย่างที่คุณนกได้พูดเลยใช่ไหมคะว่า นิสัยของคนไทยนะคะคนไทยเป็น พลเมืองนะคะ ที่รักสงบและเป็น พลเมืองที่ รู้รักรู้ให้อภัยใช่ไหมคะ และเป็นพลเมืองที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ซึ่งเราก็ได้ รับสัญญานามจากชาวต่างชาติทางแถบยุโรปว่าเราคือสยามเมืองยิ้มคือ เจอใครก็ช่างนะคะเรารู้จักหรือไม่รู้จักเราก็จะยิ้มให้ตลอดเวลาทักทายกันตลอดเวลา ถึง และแม้กระทั่งคนที่เราไม่รู้จักถ้าเขา มาเยี่ยมเยียนเราถึงที่ บ้านเรานะคะ ในขณะที่เรานั่งรับประทานอาหารอยู่ เราก็เชื้อเชิญให้เขารับประทานอาหารด้วยนั่นคือ ประเพณีของเรานะคะ ซึ่งเขาจะ ร่วมรับประทานอาหารกับเราหรือไม่ อันนั้น ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญนะคะคือเมื่อเขามาถึงเรานะคะเราก็ต้องเรียกเขานะคะตามประเพณีของเรานะคะ นี่คือ เป็นสิ่ง ที่ดีมากๆนะสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ ชาวต่างชาติเขาไม่มีนะคะเขาก็เลยยอมรับในความมีน้ำใจในความเป็น เมืองสยามเมืองยิ้มของเราสยามเมืองยิ้มของเรานะคะ ค่ะ กลุ่มปกป้องสถาบันนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหว ยื่นปลดนักร้องดังคนนี้ออกจาก การเป็นศิลปินนะคะเพราะพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะ เพราะเข้าข่ายเข้าไป ล่วงล้ำนะคะ สิ่งที่เราเคารพรักและเป็นจุดศูนย์กลาง ของพวกเราชาวไทยนะคะนั่นก็คือ สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่ง พวกเราชาวไทยก็ อยู่ใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มี พระมหากษัตริย์เป็นประมุขใช่ไหมคะ ซึ่งระบอบกษัตริย์นะคะ มีมาช้านานนะคะตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์นะคะตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตายายนะคะก็สืบทอดกันมา หลายยุคหลายสมัยนะคะจนจบจนมาถึงณปัจจุบันนี้ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ยังอยู่คู่คนไทย หรือพูดอีกอย่างก็คือ สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับประเทศไทย เมื่อมีประเทศไทยก็ต้องมีระบบ กษัตริย์นะคะ อยู่คู่กัน คุณนกรู้สึกจะ ขอโทษนะคะ ค่ะ สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ก็สืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัยนะคะ ตั้งแต่บรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายนะคะ จบจนมาถึงณปัจจุบันนี้ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ยังอยู่กับคู่กับคนไทย และต้องยอมรับนะคะ พอเราเกิดมาอย่างนี้นะคะ1 ขวบ2 ขวบ3 ขวบ เราก็ ซาบซึ้งแล้วก็เราก็รับรู้ว่า เรา อยู่คู่ กับระบอบกษัตริย์นะคะ พอจำความได้รู้ความเราก็รู้ว่า เรามีพระมหากษัตริย์อันเป็นประมุขนะคะ เราต้องขอขอบคุณนะ บรรพบุรุษของเรานะคะ ที่สืบทอดกันมาหลายรุ่นหลาย รุ่น หลายยุคหลายสมัยนะคะ ที่ รักษานะคะ ระบอบ กษัตริย์ของเรามาถึงณปัจจุบันให้ลูกหลานของเรานะคะ ได้ มีจุดศูนย์รวมนะคะ มีจุด ศูนย์รวม มีจุดรวมพลังนะคะ เป็นหนึ่งเดียวนะคะ นั่นก็คือ จุดของ ระบอบ ที่มีพระมหากษัตริย์อันเป็นประมุขนะคะ เราต้อง ขอ ขอบพระคุณนะคะ ต่อบรรพบุรุษของเรานะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าบรรพบุรุษของพวกเราชนชาวไทยนะคะ เป็นบรรพบุรุษที่เข้มแข็งมากๆนะคะ ที่สามารถนะคะ รักษาระบอบกษัตริย์จนมาถึงยุคปัจจุบันนะคะ แล้วก็ เป็นบรรพบุรุษที่มีความเข้มแข็ง ที่พวกเราชาวไทยนะคะ จะต้อง เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ สืบทอดไปเรื่อยๆสู่ลูกหลานลูกหลานนะคะ ถึงแม้ว่า พวกเรานะคะ ร่างกายเราจะจมดินนะคะ จะเป็นเถ้าถ่านนะคะ ระบอบกษัตริย์นี้นะคะ จะต้องอยู่คู่กับประเทศไทย อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปนะคะ อย่างที่คุณนกพูดแล้วนะว่าบรรพบุรุษของเราเป็นบรรพบุรุษที่เข้มแข็งมากๆนะคะ ที่รักษาระบอบ กษัตริย์ไว้นะคะจนถึงปัจจุบัน และบรรพบุรุษของเรานะคะ ผู้นำของเรานะคะคือ กษัตริย์ องค์ก่อนๆนะคะ เข้มแข็งมากๆ ที่สามารถรักษาผืนแผ่นดินของเราชาวไทยนะคะ ไว้ให้ลูกหลานได้ มีที่ทำมาหากินได้ มี ที่อยู่อาศัยที่หลับนอนนะคะ ที่ คุ้มคุณนกใช้อันนี้อาจจะรุนแรงนะคะ คุ้มหัวกระบาลนะคะ เพราะบรรพบุรุษของเรานะคะ ถึงแม้ว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ เรา อาจจะสูญเสียแผ่นดินไทยของเรานะคะ ซึ่งแผ่นดินไทยที่เราสูญเสียไปนะคะ นั่นก็คือ เชียงตุงนะคะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ แล้วเราสูญเสียดินแดนให้กับเขมรนะคะ ถ้าคุณนกจำไม่ผิดนะคะ เลี่ยมฐานศรีโสพลนะคะ อดีตเคยเป็นของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเราสูญเสียนะในรัชกาลที่ 5 นะคะ ซึ่งประวัติศาสตร์ก็เคย จารึกไว้ว่า สิ่งที่ สมเด็จนะคะเสด็จร.5 นะคะ สูญเสียแขนไปนะคะ สูญเสียแขนสินขาสูญเสียแขนสูญเสียขาไป ต้องยอมสูญเสียเพราะว่าเพื่อรักษาความเป็นเอกราชที่ประเทศไทย จะไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะคะ ทุกท่านก็ ศึกษาประวัติศาสตร์ก็จะรู้ว่าลายล้อมประเทศไทยนั้นตกเป็นเมืองขึ้น ของชนชาติต่างๆนะคะ แต่ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะคะ นี่คือความเก่งกาจนะคะของ บรรพบุรุษของเรานะคะ แต่ ครั้งอดีตนะคะว่ามีความเข้มแข็งนะคะ ยอมสูญเสียแขนยอมสูญเสียขาเพื่อ ไม่ให้เราตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะคะ และการสูญเสียครั้งนั้นนะคะ จนณปัจจุบันนี้ที่เราได้ เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ มันเป็นความเจ็บปวดที่เรายังฝังลึกอยู่นะคะ เพราะสิ่งที่เราสูญเสียไปนะคะ นั่นก็คือเราสูญเสียพี่น้องชาวไทยนะคะ ที่ยังตกค้างอยู่นะคะ ตกค้างอยู่เมือง ที่คุณนกเอ่ยอ้างไปนะคะ ว่ายังมีคนไทยตกค้างอยู่เพราะเขา ไม่ต้องการที่จะ ย้ายออกมา จากถิ่นฐานนั้นนะคะ เข้ามาสู่ดินแดนของประเทศไทย เขาก็เลยตกค้างอยู่ที่ เมืองนั้นนะคะ ที่คนไทยได้สูญเสียไปนะคะ แต่ใช่ว่า เราจะไม่คิดถึงพวกเขานะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะ ลืมพี่น้องนะคะ การสูญเสียครั้งนั้นนะคะ จนมาถึงณปัจจุบัน ถ้าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ เราจะ รู้สึกเจ็บนะคะ เจ็บปวดนะคะ กับการที่เราต้องสูญเสีย ขอโทษนะคะ คุณนกอาจจะอินนิดนึง อันนี้คุณนกพูดจากความรู้สึกเนาะ ไม่ใช่ว่าพวกเราชาวไทยจะไม่คิดถึงนะคะ ไม่คิดถึงแผ่นดินไทยที่เราสูญเสียใช่ไหมคะ แผ่นดินไทยที่เราได้สูญเสียไปแล้วก็ พี่น้องชาวไทยที่ยังตกค้างอยู่ แต่ เราก็ต้องยอมรับความจริง เราที่เราสูญเสียไปเราไม่ได้แพ้ เรื่องสงครามเราไม่ได้แพ้ด้านการสู้รบนะคะ เราแพ้เพราะ การตัดสินของโลกใช่ไหมคะศาลโลกนะคะ การตัดสินของศาลโลกนะคะซึ่งเป็น สิ่งที่ เราต้องเคารพนะคะ เพราะเป็น ศาลโลกที่เป็นจุดสูงสุดนะคะที่ ชาวโลกต้องให้ความยำเกรง ให้ เกียรตินะคะต่อศาลโลกนะคะ เมื่อศาลโลกเขาตัดสินออกมานะคะ ทำให้เรา ต้องสูญเสียแผ่นดินไทยนะคะ ซึ่งเราไม่อยากสูญเสียใช่ไหมคะ แต่เราก็ต้อง เคารพนะคะในศาลโลกนะคะ คุณนกขอย้ำนะคะว่าที่เราสูญเสียแผ่นดินไทยนะคะ ทุกท่านก็รู้นะคะว่าเราสูญเสีย ตรงไหนบ้าง เราไม่ได้สูญเสียเพราะเรา แพ้การรบนะเราไม่ได้สูญเสียเพราะเราแพ้สงครามนะคะ เราต้องยอมรับนะคะว่าเราไม่ได้แพ้เรื่องสงครามนะคะ ทหารของเราเข้มแข็งนะคะ เราชนะนะคะชนะในการ ต่อสู้นะคะชนะในการรักษาดินแดนชนะในการ สงครามนะคะ แต่เราแพ้เพราะศาลโลกนะคะที่เราต้องเสียดินแดนนะคะเนาะ ฉะนั้น เมื่อเรามีดินแดนประเทศไทยที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะพวกเราชาวไทยก็จะต้อง รักและก็หวงแหนโดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะถ้า เมืองไทยประเทศไทยเราสูญเสียศูนย์รวมแห่งจิตใจนั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ พวกเรา จะระส่ำระสายนะคะสังเกตนะคะว่า ประเทศ เพื่อนบ้านของเรานะคะ ขออนุญาตเอ่ยนะคะประเทศลาวประเทศกัมพูชาประเทศพม่า เป็นอย่างไรนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เขามีระบบกษัตริย์เหมือนเรานะคะ แต่ก็ถูกล้มล้างไป และมาถึงณปัจจุบันทุกท่านก็ เห็นเลยใช่ไหมคะว่า ประเทศของเขานะคะที่คุณนกเอ่ยมานะคะ ไม่ได้มีพัฒนาก้าวกระโดดนะคะเหมือนเมืองไทยเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่มีจุดศูนย์รวม เมื่อก่อนก็มีระบบมหากษัตริย์เหมือนคนไทยนะคะแต่เขาไม่สามารถที่จะ รักษาระบบกษัตริย์ไว้ได้แล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ บ้านเมืองของเขาเจริญรุ่งเรืองเหมือนคนไทยไหม เศรษฐกิจเหมือนคนไทยไหม โดยเฉพาะประเทศพม่านะคะ เขาก็มีระบบกษัตริย์เหมือนคนไทยนะคะ เมื่อยุคอดีตนะคะ แล้วณปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงคะประเทศของเขา เกิดศึกสงครามภายใน เกิดการสู้รบ ระหว่าง ทหาร รัฐบาล พม่านะคะกับ ชนชาติพันธุ์กลุ่มต่างๆนะคะซึ่ง เกิดการสู้รบกันนะคะ นี่มัน เราเปรียบเทียบได้เลยนะคะว่า ระบบพระมหากษัตริย์นะคะเป็นระบบที่ เป็นศูนย์นะคะศูนย์ความรักศูนย์รวมแห่ง พลังอันยิ่งใหญ่นะคะซึ่ง เราจะต้อง ให้ความรักให้ความเคารพและสืบทอดกันต่อไป เราจะไม่ยอมให้ใครนะคะ ไม่ว่าคุณจะ เป็นคนโด่งคนดังขนาดไหน คุณจะมี ทรัพย์สมบัติมีรวยมีเงินเป็น ร้อยร้อย ร้อยร้อยล้าน คุณก็ไม่สามารถที่จะ ใช้สิ่งเหล่านี้นะคะมาทำลายล้าง สิ่งที่พวกเราชาวไทยเคารพรักนะคะแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของคนไทย ทั้งประเทศนะคะ เราจะไม่ยอม ให้ประเทศของเราประเทศไทยของเรานะ ตกอยู่ในสภาพเหมือนประเทศที่อยู่รายล้อมประเทศไทยนะคะว่าเขาไม่มีระบบกษัตริย์และทำให้บ้านเมืองของเขาเป็นอย่างไร อันนี้คือตัวอย่างนะคะฉะนั้น ทุกท่านนะคะที่เข้ามาฟังคุณนกนะคะ ถ้าคลิปของคุณนกนะคะมีสาระมีประโยชน์นะคะ ก็ขอให้ช่วยกด ไลค์กดติดตามและช่วย ฟังโฆษณาของคุณนกนะคะแล้วก็ ช่วยติดตาม คลิปต่อๆไปของคุณนกด้วยนะคะ <laughs> เนาะ เราก็มาสรุปกันเลยเนาะว่าเราจะต้อง ปกป้องสถาบันของเรานะคะไม่ว่าใครหน้าไหนทั้งนั้นนะคะ ที่บังอาจมา คิดลบล้างสถาบันนะคะ เราจะไม่ยอมเด็ดขาด เราจะ รักษานะคะ ระบบกษัตริย์ของเรานะสืบทอด ต่อไปนะคะสู่รุ่น สู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ เหมือนกับอดีตที่ผ่านมาที่บรรพบุรุษของเราได้ รักษาสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันให้เรามี ระบอบกษัตริย์นะครับอันเป็นประมุขนะคะของเมืองไทยของเราให้สืบต่อไปนะคะ เราจะต้องรักษาสิ่งนี้ไว้นะคะ ด้วยชีวิตของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอโทษขออภัยต่อทุกท่านนะคะถ้า คุณนกใช้ถ้อยคำที่ไม่สละสวยใช้คำพูดที่มันไม่ถูกต้อง ใช้คำพูดที่ผิดพลาดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยต่อ พลัง FC ของคุณนกแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ทุกท่านเมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืม กดไลค์กดติดตามนะคะ และอย่าลืม ฟังโฆษณาช่วยฟังโฆษณาให้คุณนกด้วยนะคะ ถ้ารักรอยยิ้มของคุณนกนะคะและอยากเห็นรอยยิ้มของคุณนกในคลิปต่อไป ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืม ดูโฆษณาให้คุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ